สวัสดีครับ ร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเบี้ยแก้เจ้าทรัพย์นะครับผมหลวงปู่บุตรดานะครับ ปัญญาทโร วัดป่าใต้พัฒนารามนะครับ อำเภอพัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับ ลูกนี้เป็นลูกแจกศูนย์จองนะครับผม นะครับ เบี้ยแก้เนี่ยพุทธคุณของเบี้ยแก้ก็คือดีทางป้องกันนะครับ ไล่คุณไสยกันสิ่งอัปมงคลแคล้วคลาดจากสิ่งชั่วร้าย เป็นเมตตา มหาเสน่ห์เสริมบารมีเพิ่มโชคลาภสำเร็จรุ่งเรืองนะครับ ผงที่ใช้ในการอุดเนี่ยเป็นผงมวลสารพุทธคุณร้อยแปดนะครับ มีของ มวลสารหลวงปู่หมุน นะครับ พวกผงดวงเศรษฐี ผงนั่งตังนะครับผม ผงมวลสารหลวงปู่ละไมนะครับ เม็ดยาหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับ ผงยาพุทธคุณหลวงปู่จันทร์ นะครับ วัดจันเสนนะครับผม ผงของหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับผงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ซึ่ง หลวงพี่น้อยนะครับ พระครูใบฎีกาสุริยามนะครับ วัดป่าพัฒนาราม นะครับ วัดป่าใต้พัฒนารามนะครับ มอบมาให้นะครับ แจกศูนย์จองนี้จะสร้างเพียง นะครับ ร้อยลูกเท่านั้นเองนะครับ ไม่เหมือนธรรมดาสร้างอยู่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าลูกก็ห้าร้อยเก้าสิบเก้าตัว นะครับ เดี๋ยวผมไปชมด้านหลัง ก็จะแจกศูนย์จองก็จะมีโค้ดเหมือนกัน นะ มีหมายเลข number มีตะกรุดเงิน แล้วก็ใส่ แล้วก็ใส่ แบงค์เก่านะครับมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่ตะกี้อ่านให้ฟังแล้ว นะก็เป็นเป็นลักษณะนี้นะครับผม ก็ไปเลี่ยมใช้นะครับ หลวงปู่บุดาท่านก็เป็นพระเกจิชื่อดังนะครับ ท่านไม่ฉันเนื้อสัตว์แล้วก็ เป็นสามิกทานกับหลวงปู่โสรสหลวงปู่โทนนะครับหลวงปู่โสรสวัดโคกอู่ทอง หลวงปู่โทนนะครับ ถ้าท่านลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ